ครับ Suzuki Ciaz GL นะครับ รุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทมีให้ 2 ดอกนะครับ ก็พาดูรอบตัวรถก่อนนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สวยงามภายนอกนะครับ รถพร้อมส่งมอบ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตรวจ PDI จากช่างประจำศูนย์เรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มจาก รีโมทนะครับ ถ้าเกิดเราปลดล็อกหนึ่งครั้ง มันจะเปิดเฉพาะฝั่งบานคนขับนะครับ อีก 3 บานที่เหลือยังไม่เปิด มันจะเป็นระบบ safety นะครับ เดี๋ยวเราล็อกก่อน กดล็อก ถ้าเกิดเราจะเปิด 4 บาน เรากดปลดล็อก 2 ครั้งครับ 2 ครั้งนะครับ อันนี้จะเปิดทั้งหมด 4 บานนะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ เข้ามานั่งภายในรถก็ เสียบกุญแจนะครับ กุญแจถ้าเกิด เราบิด 1 ครั้ง บิดแก๊กหนึ่งมันก็จะเป็นไฟ ACC นะครับ ก็สามารถเปิดวิทยุได้ ถ้าเกิดบิดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเปิดไฟทั้งระบบนะครับ กระจกมองข้าง เราสามารถบิดเลือกซ้ายขวาครับ บิด แล้วก็กดโยกขึ้นนะครับ โยกขึ้นโยกลง มันจะเป็นการปรับกระจกมองข้างนะครับ ถ้าเกิดเราบิด ไปแถบซ้าย ก็จะเป็นกระจกอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบล็อกประตูนะครับ ตัวนี้เป็น central lock แต่ว่าไม่ auto lock นะครับ เวลาขับก็กดล็อกเอง ตัวนี้ ล็อกกระจกไว้ก่อน ฟิล์มเพิ่งติดนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวประมาณ 7 วัน พวกกระดาษเช็ดชู่นี่ก็ประมาณ 3 วันก็ออกได้นะครับ พวกกระดาษเช็ดชู่ที่ช่างฟิล์มเขาเหน็บไว้นะครับ 3 วันค่อยเอาออกนะครับ เริ่มจากสวิตช์ทางด้านขวานะครับ ตรงพวงมาลัยก็จะเป็นเกี่ยวกับควบคุมไฟนะครับ ถ้าเกิดเราบิด 1 ครั้ง ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ บิดอีกครั้งคือเปิดไฟหน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ ดันขึ้นนิดนึงมันจะกระพริบ 3 ครั้งแล้วก็หยุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตีไปเลยมันก็จะตียาวนะครับ ตัวนี้ปิด ส่วนด้านขวา ด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝน ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินครับ ไฟฉุกเฉินแล้วก็ตัวนี้ เวลาเราล็อกรถกลางคืนไฟแดงมันจะกระพริบกระพริบเป็นระบบกันขโมยนะครับ ระบบกันขโมยเขาทำงานมันจะมีไฟแดงกระพริบ ส่วนหน้าจอมีคู่มือให้นะครับ ปิดเปิดกดค้างครับ ตรงนี้ปุ่ม power กดค้าง ปิดเปิดเป็นทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ บวกเปิดเสียง ถ้าเกิดเราปิดเราก็กดค้างครับ ปิด ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดแอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นควบคุมน้ำยาแอร์ อันนี้เป็น speed พัดลม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโหมด ว่าให้แอร์เป่าทิศทางไหนบ้างครับ ตัวนี้ไฟแดงจะต้องติดตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดมือไปโดนอะไรเงี้ย ลมจากภายนอกเข้ามา มันก็จะอาจจะมีกลิ่นมีอะไร ต้องเปิดไฟแดงต้องติดตลอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไล่ฝ้าหลังนะครับ ก็ เปิดตัวนี้ปิดเปิดได้ ปิดเปิด ข้างในจะเป็นตัวไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแบตได้ ส่วนตัวนี้ เสียบ USB HDMI ครับ สามารถลิงก์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอได้ หน้าจอจะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ตัวนี้ก็ปิดได้ ส่วนเกียร์ ที่หัวเกียร์จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เวลาเรากด มันจะขึ้นตัว S ตรงนี้ครับ มันคือปุ่ม Overdrive เวลาเราเร่งแซงเราก็กด พอเราแซงเสร็จเราก็ปลดออกครับ ใช้สำหรับ เร่งแซง ส่วนเราปลดเกียร์ว่าง ถ้าเกิดเราจอดรถขวางอยากให้ คนเข็นรถได้เรากดตัวนี้ครับ Shift Lock กดลงไปแล้วก็ เลื่อนเกียร์มาตำแหน่ง N ปลดเบรกมือ เขาก็สามารถเข็นรถได้นะครับ เป็นเรียกปุ่ม Shift Lock ครับ ก็ ด้านบนก็เป็นไฟ เนี่ยครับในรถก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูการใช้เบาะนะครับ เบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็กดตัวนี้นะครับ เลื่อนได้เลย ส่วนพนักพิงจะเป็นตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงเปิดตัวนี้ ดึงออกมาเลย ฝาหลังกดตัวนี้นะครับ ฝาหลังจะใช้กด อันนี้เปิดฝาหลังละ ฝาน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง น้ำมันจะเติม 9195 E20 สามารถเติมผสมกันได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเครื่องมือประจำรถให้นะครับ ก็จะเป็นแม่แรงกับ ปั๊มลม กับน้ำยาอุดรอยรั่ว แล้วก็ชุดถอดล้อนะครับ รถอีโคคาร์จะไม่มียางอะไหล่นะครับ จะมีอุปกรณ์ให้ ตามนี้นะครับ ช่องเติมน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ครับรองรับ E20 ครับ แต่ว่าเราสามารถเติม 9195 E20 ฝากระโปรงหน้าเวลาเปิดเรากดตัวนี้นะครับ เปิด มันจะเป็นตัวสลักเปิด แล้วก็ใช้ตัวค้ำฝากระโปรงนี่นะครับ ค้ำกับตัวนี้ เช็ค น้ำยาเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกจะต้องเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นน้ำฉีดล้างกระจก ตัวนี้เติมน้ำเปล่าได้เลย น้ำมันเครื่องเช็คจากตัวนี้นะครับ สีเหลือง ตัวนี้ช่างเขาเช็คไว้ให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์จะเป็นสีส้มตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่วัดน้ำมันเกียร์ ส่วนตัวนี้จะเป็น น้ำ coolant นะครับ น้ำหล่อเย็นหม้อน้ำ เบื้องต้นก็จะเช็คเท่านี้นะครับ เราจะเช็ค เข้าศูนย์ครั้งแรกจะที่1,000 กิโลหรือ 1 เดือนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะครับ ฉะนั้นรถเข้าศูนย์ปีหนึ่งประมาณ 2 ครั้งครับ 6 เดือนครั้งหนึ่งหรือหมื่นโลครับ วิธีปิดฝากระโปรงนะครับ การปิดฝากระโปรงเราจะทิ้งน้ำหนักให้ลงไปเลยนะครับ มันก็จะลงล็อก ก็เรียบร้อยครับสำหรับรถ Suzuki Ciaz GL
Suzuki Way of Life.